สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ workpoint today hashtag tag tag EP ที่ 45 ค่ะสำหรับ hashtag ของเราในวันนี้นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ 64 ที่เพิ่งจบกันไปหมาดๆ เพราะนอกจากประเด็นที่ฝ่ายค้านเอามาตีฝ่ายรัฐบาลให้เกิดความสั่นคลอนในรัฐบาลแล้วเนี่ย มันยังมีประเด็นข่าวลือที่ว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยตั้งตัวตีกันเองอีก โดยความรุนแรงของการตีกันคราวนี้ยิ่งใหญ่มากจนถึงขั้น มีข่าวว่ามีคนวางแผนจะโค่นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันกันเลยทีเดียวตอกย้ำข่าวลือนี้เข้าไปอีกด้วยเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันมานี้เองค่ะกับการลาออกของคุณธรรมนัสรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงความสัมพันธ์ระหว่างคุณธรรมนัสกับรัฐบาลเป็นยังไงบ้างคุณธรรมนัสกับคุณประยุทธ์เป็นยังไงหรือว่าคุณธรรมนัสกับคนที่อยู่ต่างประเทศเป็นยังไงก็ไปดูทั้งหมดได้ใน HASHTAG ธรรมนัส vs ประยุทธ์ค่ะ แนะนำตัวละครก่อนค่ะคุณธรรมนัสเป็นใครเราเชื่อว่าถ้าพูดถึงคุณธรรมนัสหลายๆคนจะนึกถึงชื่อเสียของเขาในสภาอย่างเช่นการเป็นพ่อค้าแป้งการปลอมวุฒิการศึกษาการมีความเกี่ยวข้องในคดีอุ้มฆ่าด็อกเตอร์ท่านหนึ่งเมื่อปี 43 ซึ่งตอนหลังเนี่ยศาลยกฟ้องคดีนี้ไปเมื่อปี 46 นะคะและหลายๆคนก็มองว่าคุณธรรมนัสเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้เพราะเรื่องการเป็นพ่อค้าแป้งให้ใครบางคนแต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะผลงานทางด้านการเมืองของคุณธรรมนัสเยอะมากเลยนะแล้วก็โดดเด่นมากๆด้วยตอนแรกที่คุณธรรมนัสทำงานให้กับพรรคเพื่อไทยคุณธรรมนัสเป็นคนดูแลสสหลายจังหวัดในพื้นที่นะคะถือว่าเป็นคนใจถึงพึ่งได้ก็เลยได้รับความไว้วางใจจากสสหลายๆคนได้รับความนิยมจากผู้ใหญ่หลายคนในพรรคทำให้สุดท้ายเนี่ยสามารถลงสมัครชิงตำแหน่งสสได้นะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งนั้นมาด้วยน่าเสียดายที่ผลการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยเป็นโมฆะค่ะจากนั้นในปี 61 คุณธรรมนัสก็ย้ายมาอยู่พรรคพลังประชารัฐรับบทในการเป็นแม่ทัพหาเสียงให้กับพรรคพลังประชารัฐในช่วงภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างแล้วส่วนตัวของเขาเองเนี่ยก็ลงสมัครสสในฐานะสสบัญชีรายชื่อของพรรคค่ะด้านธุรกิจเขาก็ทำหลายอย่างนะอย่างเช่นธุรกิจตลาดคลองเตยธุรกิจตลาดจตุจักรธุรกิจเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่รายใหญ่เอ๊ะตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่นี่มันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอต่อมามาดูด้านความสัมพันธ์กับคุณทักษิณกันบ้างค่ะจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีนะเพราะตอนที่คุณทักษิณทำงานอยู่ที่ไทยอ่ะตอนนั้นคุณธรรมนัสเป็นแค่ผู้ช่วยของที่ปรึกษารัฐมนตรีท่านหนึ่งซึ่งทั้งสองคนอ่ะก็ไม่ได้ค่อยเจอหน้าหรือได้พูดคุยกันเท่าไหร่แต่ในช่วงที่คุณธรรมนัสมาทำงานกับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเชื่อว่าชื่อเสียงของคุณธรรมนัสน่าจะเคยเข้าหูคุณทักษิณบ้างเพราะว่าคุณธรรมนัสก็ถือว่าเป็นคีย์แมนสำคัญที่มีการทำงานที่โดดเด่นในพรรคนะคะแต่สิ่งที่หลายๆคนจะนึกถึงก็คือการที่คุณทักษิณพูดถึงคุณธรรมนัสในคลับเฮาส์ค่ะใจความสรุปคือรู้จักกับคุณธรรมนัสเพราะเป็นรุ่นน้องในโรงเรียนเตรียมทหารไม่เคยร่วมงานกันแต่เคยรู้ว่ามาอยู่พรรคเพื่อไทยอยู่ช่วงหนึ่งเขาเป็นคนมุ่งมั่นทำงานทางการเมืองแล้วก็อยากเติบโตในสายงานทางการเมืองตอนนี้คุณธรรมนัสไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐตนเองก็ไม่ได้ว่าอะไร คนในพรรคนั้นอาจมองว่าคุณธรรมนัสเป็นคนใจถึงแล้วก็คิดว่าเลือกตั้งในงวดหน้าคงต้องใช้เงินจำนวนมากแต่จริงๆแล้วการเลือกตั้งทุกครั้งที่ใช้เงินจำนวนมากมันไม่เป็นผลดีต่อประเทศเลยเพราะมันเป็นการเสียเงินโดยใช่เหตุอยากบอกคุณธรรมนัสว่าอย่าไปทำแบบนั้นเราสร้างนโยบายดีๆไปสัญญากับประชาชนแล้วต้องทำให้ได้แล้วประชาชนจะสนับสนุนเราเองสำหรับคุณธรรมนัสในวันนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์ก็ควรรับฟังแล้วก็นำไปปรับปรุงเพื่อเป็นนักการเมืองที่ดีและมีอนาคตที่ดีต่อไปความสัมพันธ์ของคุณธรรมนัสกับคุณทักษิณก็มีแค่นี้เอาจริงๆเราว่าแทบไม่ค่อยมีผลอะไรเลยอะถัดมาค่ะคือความสัมพันธ์ของคุณธรรมนัสกับพรรคพลังประชารัฐคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นคนสนิทของพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญอยู่ตลอดค่ะเรียกได้ว่าเป็นมือขวาของคุณประวิตรเลยก็ได้ความเก่งกาจของคุณธรรมนัสก็คือในทุกพื้นที่ที่คุณธรรมนัสลงไปช่วยสสหาเสียงอะพื้นที่นั้นสสจากพลังประชารัฐจะได้รับเลือกตั้งทุกพื้นที่ถือว่าเป็นคนเก่งหาตัวจับยากเลยแหละและอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญที่สุดที่เราจะได้ยินสื่อเรียกคุณธรรมนัสบ่อยๆคือคนเลี้ยงลิงอันนี้สื่อไม่ได้ตั้งเองนะแต่คุณธรรมนัสเคยออกมาให้สัมภาษณ์คนเลี้ยงลิงคืออะไรคือลำพังแค่เก้าอี้สสของพรรคพลังประชารัฐมันไม่ถึงครึ่งอ่ะมันไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้าเขาอยากจัดตั้งรัฐบาลเขาต้องไปทำการดึงสสจากพรรคเล็กพรรคกลางให้เข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับเขาพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังแบ่งได้เป็น2แบบอีกค่ะก็คือพรรคกลางพรรคกลางก็พวกพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยที่มีสสจำนวนเยอะหน่อยส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพรรคเสียงเดี่ยวนะคะก็คือพวกสสที่ได้เข้ามาเนื่องจากการปัดเศษแล้วได้เข้ามาแค่คนเดียวต่อหนึ่งพรรคอะและด้วยความที่เสียงมันปริ่มน้ำมากๆเนาะแปลว่าสสพรรคกลางหรือพรรคเล็กตัดสินใจไปอยู่ฝั่งไหนอะล้วนมีผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลของฝั่งนั้นชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอบรรดาเหล่าพรรคเล็กพรรคกลางรู้ว่าเสียงตัวเองมีค่ามากเขาก็เล่นตัวเยอะค่ะก็มีการต่อรองสูงไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ทางด้านการเงินหรือว่าตำแหน่งรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆซึ่งหน้าที่นี้เป็นอะไรที่ปวดหัวมากเพราะทุกคนก็อยากกอบโกยผลประโยชน์ให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุดพอนึกออกไหมและคนที่ทำหน้าที่ในการเจรจาไก่เกลี่ยผลประโยชน์ก็คือคุณธรรมนัสเนี่ยแหละฟังดูแล้วก็เป็นคนเก่งที่ทำงานดีมากเลยนะในฐานะสมาชิกพรรคอะแล้วทำไมคุณประยุทธ์ถึงมีข่าวว่าไม่ชอบคุณธรรมนัสล่ะเอาจริงๆเพราะว่าคุณประยุทธ์เป็นเหมือนคนนอกพรรคค่ะเคยได้ยินคำว่า3ปปะ3ปในที่นี้ย่อมาจากประยุทธ์ประวิตรแล้วก็คุณป๊อกหรือพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดารมว.กระทรวงมหาดไทยนะคะ3คนนี้รักกันแบบพี่น้องมากเพราะว่าโตมาในค่ายทหารเดียวกันกินนอนด้วยกันตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นก็เลยรักกันเหมือนพี่น้องจริงๆเลยแต่ว่าใน3ปนี้มีแค่คุณประวิตรคนเดียวที่มีส่วนร่วมในพรรคพลังประชารัฐจริงๆก็คือเป็นหัวหน้าพรรคคอยดูแลสมาชิกคนอื่นๆในพรรคแต่อีก2คนที่เหลือแทบจะไม่ได้ยุ่งกับพรรคเลยแล้วก็มาจากสายทหารด้วยเนาะจากเรื่องนี้ค่ะคุณธรรมนัสที่เขาเป็นลูกรักของคุณประวิตรเนี่ยเขาก็สร้างผลงานให้พรรคเยอะมากคำว่าสร้างผลงานให้พรรคนี้ไม่เท่ากับสร้างผลงานให้ประชาชนนะถึงจะเป็นคนที่เก่งค่ะแต่คุณประยุทธ์กลับไม่ได้โยนตำแหน่งดีๆให้เลยอะและด้วยความที่คุณธรรมนัสเป็นคนดูแลสสส่วนใหญ่ในพรรคอะทำให้คุณธรรมนัสเหมือนมีบารมีในพรรคค่อนข้างเยอะสสที่พร้อมจะเข้าข้างคุณธรรมนัสอะก็มีอยู่เยอะพอตัวเลยนะคนถัดมาคือพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดาค่ะที่ได้รับตำแหน่งรมว.กระทรวงมหาดไทยทั้งๆที่เป็นตำแหน่งที่มีทุนมีอำนาจกับการเมืองท้องถิ่นเยอะด้วยระบบการปกครองต่างๆแต่คุณอนุพงษ์อ่ะไม่เคยใช้อำนาจตรงนี้ในการช่วยเหลือคนในพรรคเลยที่สำคัญที่สุดก็คือมีข่าวลือมาว่าช่วงต้นปี 64 ค่ะเขาจะมีการปรับผังครม.ใหม่แล้วคุณธรรมนัสเนี่ยจะต้องได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นรัฐมนตรีจากตอนนี้ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยอยู่แต่สรุปไปไปมาๆคุณประยุทธ์ก็ไม่ได้ให้เลื่อนขั้นค่ะอันนี้เองก็เลยเกิดเป็นคลื่นใต้น้ำแบ่งฝั่งระหว่างคุณธรรมนัสกับคุณประยุทธ์เนาะแต่คลื่นใต้น้ำที่ว่านี้คุณประยุทธ์ก็รับรู้นะคุณธรรมนัสสนิทกับคุณประวิตรมากๆถึงขั้นสื่อบอกว่าน่าจะได้เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนต่อไปและถ้าสมมติคุณธรรมนัสได้เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนต่อไปใครจะเป็นคนเดือดร้อนนะก็คุณประยุทธ์กับคุณอนุพงษ์นั่นแหละค่ะถัดมาค่ะแล้วในการประชุมครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นก่อนการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจ1วันค่ะพรรคพลังประชารัฐมีการเรียกประชุมใหญ่ซึ่งจริงๆมันก็เป็นปกติของทุกพรรคแหละเพื่อจะมาเตรียมว่าจะโหวตมติไหนไม่โหวตมติไหนบ้างแต่ประเด็นก็คือการประชุมครั้งนี้เขาระบุเลยว่าสสสามารถฟรีโหวตได้คำว่าฟรีโหวตหมายถึงไม่จำเป็นจะต้องโหวตตามมติพรรคใครอยากโหวตอะไรก็โหวตปกติแล้วทุกพรรคอยากให้เสียงโหวตมันไปทางเดียวกันหมดแหละเพื่อจะเป็นการคุมอำนาจการฟรีโหวตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต้องมีปัญหาในพรรคเกิดขึ้นแล้วต้องเป็นปัญหาใหญ่ด้วยถึงขนาดว่าคนในพรรคไม่อยากจะโหวตไปทางเดียวกันในวันอภิปรายค่ะมันก็เลยมีข่าวลือเรื่องการคว่ำตำแหน่งนายกโผล่ขึ้นมากมายนายกเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธทั้งหมดนะคะพร้อมประกาศด้วยว่าตัวเองจะอยู่ให้ครบวาระอย่างแน่นอนส่วนใครที่เป็นคนปล่อยข่าวก็ขอให้ระวังตัวเอาไว้ด้วยด้านพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าไม่มีปัญหาอะไรกันในพรรคนะถัดมาคือเรื่องผลโหวตค่ะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ฮือฮากันมากเพราะผลโหวตในครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับเกือบสุดท้ายเลยนะคือได้รับคะแนนความไว้วางใจทั้งหมดแค่264 เสียงไม่ไว้วางใจ208 เสียงงดลงคะแนนอีก3เสียงนั่นแปลว่าถ้าขาดไปอีก31เสียงเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะเด้งออกจากตำแหน่งนายกทันทีคุณธรรมนัสที่เรียกได้ว่ามี connection กว้างขวางที่สุดในสภาถ้าคิดอยากจะกำจัดคุณประยุทธ์จริงๆมีหรอแค่31เสียงเขาจะหาไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นการยืนยันค่ะว่าในพรรคเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วทุกอย่างมันก็ดำเนินไปเหมือนปกติดีค่ะจนกระทั่งวันที่9กันยาที่ผ่านมามันก็มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นเมื่อคุณธรรมนัสประกาศลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะโดยให้เหตุผลว่าต้องการทำงานเพื่อประเทศชาติจริงๆไม่ได้ต้องการมารองรับหรือทำอะไรเพื่อคนบางกลุ่มแต่ตลอดระยะเวลาที่ตนทำงานในตำแหน่งมาเนี่ยบรรยากาศในการช่วยบริหารข้าราชการแผ่นดินไม่เป็นไปตามที่หวังไว้เลยอยากกลับไปอยู่ตรงจุดเดิมของตัวเองก็คือการเป็นสสเป็นตัวแทนของประชาชนแต่การลาออกที่ว่าคือการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเฉยๆนะเขาก็ยังเป็นสสในสภาอยู่อะส่วนเรื่องจะย้ายพรรคหรือเปล่าบอกว่าตัวเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันและจะมีคนย้ายตามไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่คุณธรรมนัสคนเดียวค่ะคุณนฤมลรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานที่ทำงานเป็นโฆษกของรัฐบาลบ่อยๆก็ลาออกด้วยเช่นเดียวกันและจากเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ค่ะมันก็มีแหล่งข่าวบอกมาว่าเราย้ำว่าแหล่งข่าวอันนี้ไม่ firm เลยนะจริงๆแล้วคุณธรรมนัสไม่ได้อยากลาออกหรอกแต่ถูก3ปกดดันให้ออกเพราะว่าทั้ง3คนคุยกันแล้วว่าถ้าปล่อยคุณธรรมนัสไว้เนี่ยจะเป็นภัยกับพรรคพลังประชารัฐมากกว่านะเรื่องมันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นค่ะความเห็นส่วนตัวเรานะอันนี้เป็นหนึ่งใน movement ที่สำคัญแล้วก็น่าสนุกมากๆเลยเพราะมันเหมือนการแตกกันเองของพรรครัฐบาลอะแล้วคนที่แตกออกมาก็ดันเป็นคนที่มี power เยอะซะด้วยแปลว่าหลังจากนี้ก็คงมีอะไรเซอร์ไพรส์มาให้เราได้ติดตามกันอีกแน่นอนนะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นสรุปในประเด็นของคุณประยุทธ์กับคุณธรรมนัสนะคะ ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหาอะไรกันแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ก็หวังว่าจะทำให้หลายๆคนเห็นภาพบรรยากาศการเมืองตอนนี้มากขึ้นนะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปข่าวสรุปการเมืองแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe workpoint today hashtag ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ส่วนใครที่อยากรับฟังดราม่าอื่นๆ อีกก็ไปตามเนมที่ช่อง @nailname Hashtag ได้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน hashtag หน้าค่ะบ๊ายบาย เจ้าอ้วนบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว